คนสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะไปดู ที่มันมีต้นลำพูต้นสุดท้ายที่สวนสันติชัยปราการเดินจากตรงนี้ไปไม่กี่ร้อยเมตรทุกคนนี่คือแหม่มเฮาส์ทุกคนดูห้องน่านอนมากบรรยากาศเลิศที่สุดนะเดินไปตรงนี้ฮะสวนสันติชัยปราการนะฮะตรงป้อมพระสุเมรุซึ่งเป็นหนึ่งในสองป้อมที่ยังคงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับนี่ แหม่มเฮาส์แล้วก็ไปตรงนี้ก็บางลำพู วัดบวรเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดอินทรวิหารที่มีพุทธรูปสูงที่สุดในโลกปางอุ้มบาตรทุกคนไปเดี๋ยวเมมมันมีได้ไม่แค่7 นาทีเองทุกคนเราอุตส่าห์ลบทั้งวันนะฮะได้แค่7 นาทีจะบ้าตาย ไปจะพาไปดู ต้นลำพูต้นสุดท้ายที่เหลือแต่ตอนะครับทุกคน นี่ฮะทุกคนสะพานนรรัตน์สถานนะฮะข้ามไปสี่แยกบางลำพูอันนี้มันจะมีอาหารขายตลอดทั้งวันนี่คลองบางลำพูทุกคนเลี้ยวขวาก็จะเจอ ป้อมพระสุเมรุเดี๋ยวเราไปกันนะครับก่อนจะค่ำ นี่ครับทุกคนนี่ฮะวัดบวรเราเลี้ยวซ้ายนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนจะมี5วัดนะแถวๆนี้วัดบางลำพูก็คือวัดสังเวชนี่ฮะวัดสังเวชวิทยารามเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกวัดบางลำพูนี่เป็นโรงเรียนนะฮะข้างหลังจะเป็นวัดแล้วก็มีวัดบวรนะครับแล้วก็วัดปรินายกอยู่นอกกำแพงเมืองรวมไปถึงวัดตรีทศเทพเขาบอกสมัยก่อนตรงนี้จะรกเป็นป่าเลยนะฮะทุกคนเนี่ยบรรยากาศแหม่มเฮาส์อยู่ตรงนี้ริมน้ำทุกคนไป เดี๋ยวเมมมันจะเต็ม นะครับมาแหม่มเฮาส์แน่นอนตรงไปเป็นถนนข้าวสารเลี้ยวซ้ายไปวัดบวรทุกคนออกไปวัดตรีทศเทพได้นะครับเลี้ยวขวาเป็นถนนพระสุเมรุป้อมพระสุเมรุเป็นหนึ่งในสองป้อมนะครับทุกคนที่ยังเหลืออยู่เมื่อก่อนรัชกาลที่1ให้สร้าง14ป้อมป้องกันเมืองจากข้าศึกนะครับ แล้วก็จะเหลือป้อมพระการทุกคนป้อมพระการจะอยู่ตรงแถววัด สะเกตตรงนั้นนะครับทุกคนวัดสะเกตจะอยู่ตรงนั้นเขาบอกเมื่อก่อนมีศพลอยมาแล้งจะกินนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดวัดตรีทศเทพก็มีศพลอยมาเหมือนกันทุกคนแข่งกันลอยสมัยก่อนเนาะยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้นะฮะทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปท่าพระอาทิตย์สวนสันติชัยปราการที่มีร่องรอยของต้นลำพูต้นสุดท้ายที่โดนตัดโค่นทิ้งไปเพราะมันยืนต้นตายแต่น่าเสียดายเขามาตัดออกไปมีบางคนบอกว่าไปตัดมันทำไมให้มันยืนเป็นร่องรอยอยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปตัดมันทิ้งมันตายก็แสดงให้เห็นว่ามันตายจริงยืนต้นน้ำท่วมปี54ทุกคนปี55ก็มีคนมาตัดไปแล้วก็ตอนหลังก็มีการเพาะต้นลำพูต้นเล็กๆๆๆๆมาปลูกรอบๆเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่ามันโตแค่ไหนต้นที่มันไม่ได้เลือดเนื้อเชื้อไขต้นแท้ที่อายุ100 กว่าปีที่เป็นดั้งเดิมของชาวบางลำพูเลยอ่ะเป็นที่มาของชื่อทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวก็ถึงแล้วจากแหม่มเฮาส์มาไม่ไกลเลยทุกคนจะเหาะมานะฮะทุกคนจะ เนี่ยฮะปั๊มน้ำมันโรงเรียนวัดสังเวชนะครับทุกคน นี่บรรยากาศนะครับตรงบางลำพู ใกล้กับถนนข้าวสารวัดบวรแล้วก็ไปบางขุนพรหมนะฮะไปไหว้วัดอินทรวิหารก็ได้พระพุทธรูปที่สูงที่สุดอยู่ตรงนั้นฮะปางอุ้มบาทสูงที่สุดในโลกนะฮะขวามือจะเป็นนี่ฮะกระสาบนะครับทุกคน โรงกระสาบ นี่คือถนนลำพูแล้วก็ วัดสังเวชเลี้ยวขวานะฮะทุกคนก็จะเป็นพิพิธบางลำพู เป็นถือว่าเป็นโบราณสถานมีนิทรรศการมี เขาเรียกว่าอะไรนะแสดงประวัติของพระราชวงศ์ด้วยทุกคนเนี่ยป้อม1ใน2ป้อมที่ยังเหลืออยู่เพราะว่าตามกาลเวลาเนี่ยเป็น10ป้อม14ป้อมที่รัชกาลที่1สร้างก็เรียกว่า เสื่อมถอยชำรุดไปตามกาลเวลาแต่ที่เต็มๆก็คือมีอยู่2ที่หาป้อมพระสุเมรุกับป้อมพระกาฬตรงนี้นะครับ นี่ป้อมพระสุเมรุนะครับทุกคนนี่สวนสันติชัยปราการเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วถ้าเกิดเราตรงไปนี่เป็นสะพานปิ่นเกล้าเห็นไหมฮะลอดเข้าไปก็เป็นท่าพระอาทิตย์เข้าไปทะลุท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์แล้วก็ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปสิริราชก็ได้ไปวังหลังก็ได้ทุกคนนะครับ นี่ครับทุกคน ถ้าเกิดเราตรงไปซ้ายนะครับเราสามารถทะลุบางลำพูถนนข้าวสารได้เดินทะลุวัดชนะสงครามก็ได้ทุกคนเมื่อกี้เรามาทางนี้ถูกไหมพิพิธบางลำพูทุกคนเรามาดูกันนี่คือพระพลาที่ประทับสันติชัยปราการนะครับที่ถวายในหลวงรัชกาลที่9ในปี2552 42ทุกคน เป็นแบบจำลองนะครับ เราชอบต้นอีนี้มากเลยเป็นต้นเหลืองปรีดียาธรดอกมันจะสีเหลืองสวยทุกคนเราจะเห็นสะพานพระราม8นะฮะเหมือนกับที่เราขึ้นไปดาดฟ้าของแหม่มเฮาส์บ้านแหม่มก็จะเห็นกลางค่ำคืนจะเปิดแสงสีสวยฮะต้นบางลำต้นลำพูจะอยู่ตรงนี้ทุกคนที่ตายยืนต้นแต่ต้นที่เราเห็นนี้ถือว่าไม่ได้เลือดเนื้อเชื้อไขแท้ๆของต้นที่อยู่บางลำพูจริงๆนะเขาไปเพาะพันธุ์มาจากที่อื่นใดๆแล้วก็มาปลูกเอาไว้ล้อมรอบต้นที่ตายไปเสียดายมากเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับทุกคน อันนี้จะมีดอกมีลูกของมันด้วยนะวันนี้โชคดีเราได้เห็นลูกของมันด้วย นะครับเป็นไม้เก่าแก่อยู่คู่พื้นที่นะครับทุกคนมีต้นจากด้วยทุกคนวันนี้เรามาน้ำขึ้นนะฮะต้นเล็กต้นน้อยแต่ว่าต้นที่เป็นต้นแม่จริงๆที่เหลือต้นสุดท้ายอายุ100 กว่าปีไม่อยู่แล้วนะทุกคนตอมันอาจจะโดนน้ำขึ้นนะครับ นี่ครับต้นลำพู ช่วงนี้เรามาเห็นลูกมันด้วยแต่เราไม่เห็นดอกมันนะฮะทุกคน นี่ไม่ไกลจากแหม่มเฮาส์เดินมาได้เลยทุกคนฮันแสดงให้เห็นว่าอะไรทำไมเราต้องพูดถึงแหม่มเฮาส์บ่อยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมาพักที่นี่นอนสบายแล้วก็ไปไหนก็สะดวกไง จะไปสยามก็ใกล้นั่งรถเมล์ไปก็ได้ทุกคนอันนี้ดอกโชคดีมากเลยได้เจอดอกลำพูด้วยลูก นี่ลูกดอกลำพูเคยเห็นไหมนี่ ดอกลำพูผู้โชคดีมากเลยปกติจะไม่ได้เห็นไหนขอดมหน่อยสิ อ๋อไม่มีกลิ่นครับทุกคน นี่นะครับทุกคนน้ำขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมีประวัติเล่านะครับว่าแมงหิ่งห้อยแมลงอ่ะแมลงที่มันมีแสงไฟอะนะครับมันจะชอบมาเกาะต้นลำพูก็เพราะว่ามันมีน้ำค่ะ มีน้ำค้างแล้วก็มีไข่เพี้ยเขาบอกว่ามันเพี้ยมันจะชอบมาไข่มาวางไว้ที่ต้นลำพูมันก็เลยชอบเป็นพิเศษ แล้วก็มีประวัติเล่าว่าต้นลำพูเนี่ยเขาจะหลงรัก อ๋อหิ่งห้อยเป็นพิเศษทุกคน จะไม่สนใจโกงกางโกงกางก็ออกรากออกอะไรไปให้มาโอบกอด แสดงความสนใจอย่างเงี้ยแต่ว่าต้นลำพูก็ไม่เคยสนใจ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับเดินมาจากแหม่มเฮาส์ทุกคนดูสิ ไปดูตรงนู้นเดี๋ยวเขาจะมี aerobic dance กันทุกคน นี่ฮะสวนสันติชัยปราการนะป้อมพระสุเมรุทุกคนหนึ่งในสองป้อมที่ยังคงเหลืออยู่ป้อมพระกาฬก็ใครเดินออกไปทะลุจากบางลำพูทะลุถนนอันนี้ฮะเข้าสารนะถนนตานีไปก็จะเจอนะฮะป้อมพระกาฬอีกป้อมหนึ่งตรงวัดบวรใกล้กับพระที่นั่งโลหะปราสาททุกคน อย่างที่บอกว่าเมมเรามีจำกัดจริงๆนั่งลบกันทั้งครึ่งวันเชื่อไหมครับ ว่าได้แค่7 นาที เพราะว่ากว่าจะตัดสินใจลบแล้วลบอีกเนี่ยคลิปที่เคยถ่ายไว้เราก็ไม่อยากจะลบ เลือกแล้วเลือกอีกทำนู่นทำนี่ทำหลักสูตรไปบ้างอะไรบ้าง โอ้เวลาช่างมีค่าเหลือเกินก็กลายเป็นว่า อันนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินทุกคน นี่คือสะพานปิ่นเกล้าข้ามไปวัดดุสิดารามทุกคนจ้ะ วัดสวยมากตรงนั้นจริง ๆ จะถ่ายแล้วเมมเต็มค่ะทุกคน นะฮะเมมเต็มก็เลยต้องมานั่งลบกันที่โรงแรม นี่จ้ากำลังสร้างรถไฟสายสีม่วงจะเปิดบริการ 2570 นะครับทุกคนเส้นทางตรงนี้นะครับ ใกล้กับแหม่มเฮาส์ 2570 อีก 4 ปีทุกคน ใครเดินทางมาเส้นทางนี้จะสะดวกขึ้นนะครับ และขวามือจะเห็นศาลเจ้าพ่อหนูไหมครับ ซ้ายมือก็คือแหม่ม